ดีพี่น้อง สำบายดียามเช้า ลูกสาวหล้ากินข้าวสิไปโรงเรียนพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์เนาะ เฮาก็สิต้มยำปลานิลพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชม กำลังจะตำแจ่ว
ต้มยำปลานิล นี่แหละพี่น้อง นี่
ต้มยำปลานิล
ไว้กินเพลเนาะ บัดลูกสาวมาแต่โรงเรียนก็ได้กิน เนื้อเน้นๆพี่น้อง โอ้โห
แกะมะขามลง
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน เต็มหม้อเลย
ปลาเหลือตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยเอาไว้ต้มซะ
ปลาผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆพี่น้อง รวยแล้วก็รวยขึ้นอีก ร้อยเท่าพันเท่าพุ้นล่ะ พดกรอบจาง พดกลางเค็มบ่เฮ้ย ป๊าด เป็นตาแซ่บเลย หอมเลยพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว ใส่หอมลงไปพี่น้อง หอมป้อม ปรุงคาหม้อหรือบ่ คือปรุงใส่ถ้วย
ปรุงใส่ถ้วยอ้าย มันเยอะ ปรุงคาหม้อได้ไง
ถ้วยใหญ่ๆเน้นๆเนาะ
อุ้ย มันถืกขี้เถ้าเลยนะเฮ้ย
ตัวนี้มันตก
อ๋อ บ่กินเท่านั้นแหละ เอามอม นี่ มา มา มีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้เถ้า <laughs> กูว่าอยู่
เปิดแล้ว เนื้อเน้นๆพี่น้อง
เอามาสองตอน
สองตอนนี้แล้ว ไว้ลูก
โอเคละ น้ำแล้วก็แป้งนัวลง น้ำปลาลง
สูตรของเฮาเองเด้อพี่น้องเด้อ ยอด
อัดหมอน สมอยู่บ่ อัดมันแจบเนี่ยกว่าให้กลืนปืน
ใส่แป้งนัวลงพี่น้อง บ่วงหนึ่งเนาะ
แล้ว <coughs> เอาจองสินะเอานี่ขลุ่นอันนั้นมันกระมุนบ่ตัวไปเอาจองขลุ่น ชุกอยู่แต่ว่าจะปีกไง
เน้นๆพี่น้อง
ชิมละ
อ๋อบ่ต้องซีม
โอ้ อยากกินบ่ชิม
บ่เคยซีมแต่แซ่บอยู่ซั่น มามาพี่น้อง เดี๋ยวมือแล้วนะ สองผัวเมียมื้อนี้
มาจ้ะท่านผู้ชม ต้มส้มปลานิลพี่น้องต้มยำต้มส้ม
สบายดี
ห่อน
เช้าๆเลยไปเฮ็ดเวียกพี่น้องหรือเจ้าสิออกพุ้นก่อน
ออกไป
หน้าน้องเนื้อบ่
บ่ไปโลด
รออยู่ถ่ากระทัน
ทำบ้า8 โมงเหรอ โอ้
เฮ็ดซั่น
มันก็เผ็ดแท้เนี่ย พริกนี่เผ็ดแท้
เจ้าบ่ได้ตักนี่ลง
บ่ทันมันจะบูด เดี๋ยวเขาเอาน้ำปลามาใส่ ปลาแดกยังตอนอยู่บ่เลยมก บ่มกปลาแดกใส่ ปลาแดกยังตอนหนึ่งนะในตู้เย็นค่ะ ลวกปากค่ะ
แซ่บเป็นบ่อยากปลาบวง พี่จะว่าให้ปิ้งอยู่บ่ เอาให้เขาปิ้งเนาะ
กระผูกหัวบ่
ก็มันก็พอ
ไปเหรอลงไปปล่อยมัน
มันยางอ่ะ
เช้ายังเฮิงบ่
โอ้ยเฮิง
มาจำตัวนี้จำตัวพี่พี่พี่ น้ำมันสิ เอาน้ำตัวนี้
ผูห้องกันไล่9 เดือน10 เดือนที่คนเนี่ย มันเป็นลูกบางนั่นใครไม่รู้ เนาะ เป็นลูกบักตุกเข้ามาเนี่ย
แป้นเทียงปักพี่น้องเอ้ยมันเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอยู่
เอาเลย เอาไม่พักนะเอาบ่
มันเบิด เบิดละ
ขอให้มัน เอาลงมา
กะ กะไง ยังจุกกับเบิดมือเบิดขึ้น ยังว่าวสโน่กับพ่อแห้ง มาเสียงตู้เย็นอีกเมื่อคืน
ตกอีกเลยนะ
แต่ละมื้อพี่น้องเพราะว่า ตู้เย็นอยู่ท้องหัวบันนอน อิงอิงอยู่หั่นแหละ
เออ
<coughs> เสียงว่าวสโน่กระโดดีโดดีโดดีโดสอดแจ้ง เสียงตู้ก็อยู่ทึมทึมอยู่กูมื้อ
มันจะยิ่งนะโซ่เลยเดี๋ยวดิ
บอกแพนด้า ยากระดูกหายเด็ดขาดกับแพนด้า
ก็เกลือเด้อ
เกลือกับหยังเกลือมันอีกนี่นะนี่ต้มปลาเนี่ย มันต้องไปแล้วแซ่อยู่ มันกินอะไรวะ เมื่อมือท่าม่อนอยู่กินข้าวนำเบางาม แต่ละมื้อมีตลอด
ครับครับ เมื่อเขาจะใส่ไม่ใส่ บ่ได้กินแต่เฮิงเนาะ
เจ็บพี่น้องเอ้ย แดดไหม เจ็บ
มาฟัง ฟังตาเลย มาเด้อ
อ๋อ มึงหย่ำอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ คำขาวบักใหญ่คือหลุดแล้วติ เอ้า เอ้า หิว แมวก็หิว คนก็หิว คนกินหยังแมวหมากินนำ บัดคนจ้ำปลาแดกสู้บ่เห็นกินนำกู กูพาจ้ำปลาแดกสู้บ่กินบ่ได้อะ
เจอ เจอ โอ้ย ไก่แม่นี่
อย่าฮ้ายกัน กินอยู่นำพ่อ เพิ่นหักแล่นสรวดมาพี้เงินน่ะ แค่พ่อเกลืออยู่ทางพุ้น แต่มาเนี่ยน้องกิน น้องก็ค้างอยู่หื่นๆ อิ่มแล้วมั้ง เอาจับมันนี่ให้มันนะ เอา กินปลาแล้วมีโปรตีน
กินปลามันเลย กินนั่นก็แซ่บไปคาบเดียวแล้ว
เกะ เบิ่งมะกอกกูสิหีดมัน มันสิแกงขาวลงตลาด
ไก่อยู่ตารางแล้ว
ลงแล้วไหม
ลงไก่ตารางแรง เอามา
บ่ยอมลงค่ะบ่ได้กินแล้วบ่ยอมลง ซูซี่ แฮม ตอนเพลนจะอยากกินหอดแต่กระดังไพ่ ตอนเพลนจะกินหวัด
ลาก็มักได้แบบ
ทำสิเลิก มาอีนะ จังที่ ตายกับผูก
อิ่มเละพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครอบครัวพ่อดีแทคพี่น้อง ขอบคุณเนาะกับการรับชมพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งมาชมกัน ขอให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี